สวัสดีครับ พบผมคิมครับ อยู่ในช่อง APINUNKIM นะครับ วันนี้มารีวิวการ์ดวันพีชแถมขนมโคโครินะครับรสไก่ทอดสไปซี่นะครับรสใหม่ล่าสุดนะครับ มีทั้งหมดให้สะสม 113 แบบนะครับ1ถึง57เป็นด้านหลัง Going Merry นะครับ ส่วน58ถึง113เป็น Thousand Sunny นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ part 1นะครับ ใบที่ 30นะครับ ใบที่ 8ครับ ใบที่ 21ครับ ใบที่ 14ครับ ใบที่ 38ครับ ใบที่ 6ครับ ใบที่ 54ครับ ใบที่ 54ครับ ใบที่ 73ครับ ใบที่ 43ครับ ใบที่ 38ครับ ใบที่ 35ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบผมคิมนะครับ อยู่ในช่อง APINUNKIM นะครับ วันนี้มารีวิวการ์ดวันพีช part 1นะครับ แถมขนมโคโครินะครับ EP 2นะครับ1ถึง57เป็นด้านหลัง Going Merry นะครับส่วน58ถึง112เป็นด้านหลัง Thousand Sunny นะครับ SP มี 7 แบบนะครับส่วน SR มี 28 แบบนะครับ ดูกันเลยนะครับ EP 2นะครับ นี่ใบที่ 43นะครับ ใบที่ 74นะครับ ใบที่ 32ครับ ใบที่ 51ครับ ใบที่ 10ครับ ใบที่ 16ครับ ใบที่ 41ครับ ใบที่ 74ครับ ใบที่ 27ครับ ใบที่ 52ครับ ด้านหลังการ์ดจะแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ฝากแฟนเพจ Memory of the Kim ความทรงจำของคิมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามช่อง APINUNKIM เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ